โอ๊ยทำไมยาสีฟันบีบยากจังเลยเนี่ย
คุณกำลังประสบปัญหาบีบยาสีฟันไม่ออกอยู่ใช่หรือไม่ นี่เลย
Teeth Me Tooth ยาสีฟันใช้ง่าย ขวดกดได้ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการใช้ยาสีฟัน สนุกไปกับการแปรงฟันด้วย สี่ กลิ่น สี่ รสชาติ ทั้ง มิ้นท์ มะลิ ส้มยูสุ และพีช ที่จะช่วยบำรุงช่องปากของคุณให้สะอาด ลดหินปูน ลดอาการเสียวฟัน
เป็นยังไง น่าสนใจใช่ไหมล่ะ
สามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Teeth Me Tooth Shop และช่องทางที่ปรากฏได้เลย เย้
ค่ะ